สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องบัวฟองก็ได้มีโอกาสจะมาทำตีนไก่มาล่านะคะ ครั้งที่2นะคะ มีพี่ FC ขอมานะคะว่าอยากรู้รายละเอียดแล้วก็อยากทำเป็นนะคะ แล้วน้องจะมาทำอีกทีเนาะ ตอนนี้ก็เราไปดูกันเลยนะคะ ว่ารายละเอียดใส่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอาชีพในบ้านของน้องนะคะ ที่ PFC ขอมาอยากรู้นะคะ แล้วเราจะมาถ่ายให้ดูนะทุกคนไปค่ะ ที่เรามาออกคลิปนี้ก็จะมี PFC เนาะอยากรู้ว่าอาชีพการงานของบ้านน้องนะคะทำอะไรนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ แล้วก็อยากรู้เกี่ยวกับตีนไก่มะล่านั่นเองนะคะทำยังไงรายละเอียดยังไงใส่อะไรไปบ้างนะคะ แล้วเราจะมาบอกวันนี้แล้วก็มาทำให้ดูวันนี้นะคะหนึ่งอย่างนะคะ อาชีพการงานบ้านน้องก็จะทำนานั่นเองนะสองนะคะก็จะทำสวนนั่นเองนะคะ เป็นหลักนะคะ ก็จะขายของอีกนะคะ ทุกคนนี่ก็เรามายืนตรงนี้เลยนะคะ ขายของนะคะก็จะมีเหมือนตามร้านแบบนี้ถ้าเขาจะสั่งอะไรแบบของที่เมืองยางแบบนี้นะคะ เราจะเอามาส่งที่เขามาส่งเขานะคะก็ไปเมืองยางคือไม่โทรสั่งแบบนี้นะคะ ทุกคนโทรสั่งแบบว่าอยากได้อะไรบ้าง แล้วก็อยากจะเอาอะไรแบบนี้เราส่งโทรสั่งที่ร้านเขาแล้วเขาเอามาส่งนะคะ มาส่งถึงบ้านแล้วก็เอาขายตามร้านนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะ ขายของแล้วเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่บ้านน้องขายนะทุกคนนะคะ แล้วเราจะมาทำตีนไก่มาล่าให้ดูด้วยเนาะ <laughs> มี PFC ขอมาเยอะก็ไม่ใช่ก็เห็นแล้วมันจะน้องทำได้แบบนี้น้องก็จะทำให้ดูนะคะ โอเค ไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นอย่างที่หนึ่งนะทุกคน อันนี้คือจะเป็นเส้นนะคะ จะเป็นขนมจีนอะไรนั่นน่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูสิ จะเป็นอันแห้งแบบนี้เลยนะคะ เป็นถุงแบบนี้เขาก็จะเอามา เราจะสั่งแบบกี่ถุงแบบนี้เขาก็ใส่รถมาให้เราเองนะคะ มันจะเป็นแห้งแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเส้นเนี่ยแหละ เส้นแห้งๆเนี่ยนะคะ ก็จะแบบนี้แล้วก็ไปทำขายอีกทีนะคะถ้าไม่ทำขายก็จะส่งแบบนี้นะคะ ตามร้านเขาก็จะเอาแบบถุงใหญ่ๆนี้เลยนะคะ นี่ก็สั่งมานะทุกคน อันนี้ก็ จะขายแบบ ใส่ถุงแบบนี้ขาย อันนี้นะ แบบนี้เลยนะ ก็เหมือนเปิดร้านที่บ้านแหละทุกคน ที่บ้านแหละ ก็จะเหมือนขายแบบนี้แล้วเขาก็รู้ว่าเราขายแบบนี้แล้วเขาก็มาซื้อที่บ้านนะคะ ก็จะ ดีกว่าที่ร้านนิดนึง เขาก็มาซื้อที่บ้านกันนะคะ บางครั้งก็ไม่ไปซื้อที่ร้านนะ นี่คือเหงห้านะทุกคน อันนี้เหงห้า เหงห้าก็เท่ากับเงินไทยก็ประมาณ30 บาท 35 บาทนะคะ อันนี้เส้นแห้งๆ อันนี้นะคะหนึ่งอย่างนะ ส่วนอันนี้นะคะทุกคน นี่จะเป็น คุณแม่ไปขายที่ตลาดนะ จะแบบตอนเช้าแบบนี้วันตลาดก็จะมี7 วัน 1 ครั้ง 7 วัน 1 ครั้งนะคะ เป็นวันตลาดนะคะ คุณแม่ของเราก็จะไปนะ อันนี้คือเส้นมะล่านั่นเองนะคะ นี่จะเป็นเส้นมะล่านะคะ สีมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง ส่วนนี้ก็จะเป็น สีขาวนะคะ นี่เราจะมา ให้ดูนะคะ นี่สีนี้ เส้นแบบนี้นะคะ แป๊บนึงแป๊บนึง นี่จะเป็นเส้นนะคะ เหมือนเส้นแบบ เส้นนั้นเลยเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็น อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าลองแบบต้มแล้วก็กินดูนี่คือไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นอีกเส้น สีเหลืองนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น ขนมจีนอะไรต่างๆ แต่ว่าเขาจะ เรียกอีกอย่างมั้งเนี่ย <laughs> เนาะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นมะล่า แล้วมีอีกนะคะ อ๋อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น เส้นมะล่านั่นเองนะคะหนึ่งนะคะ สีมันไม่เหมือนกันเลยเนาะ อันนี้จะออกสีดำสีเหลืองนะคะ แต่ถ้าต้มมานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็นี่ก็เหมือนกันนะ อันนี้จะออกเป็นเส้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มันจะมี หลายอย่างเลยนะคะ แต่มันหมดไปนะคะ สั่งมายังไม่ได้นะคะ ตอนนี้เขาปิดด่านไปเมืองยางแบบนี้ก็ไม่ได้ ส่งของมาก็ไม่ได้นะคะ ก็เลย แล้วก็อีกอย่างก็ยังขายไม่ดีนะคะ เพราะว่าเขาปิดด่านแบบนี้ก็เป็นเพราะอะไรไม่รู้ว่าขายไม่ดีนะคะ แล้วก็ มีเท่าไหร่ก็ขายไปเท่านั้นก่อนเนาะ อันนี้มันจะมีหลายอย่างเลย อันนี้มันจะมี377 อย่างนะ มันจะเหมือนแบบนี้ แล้วก็มันจะมีที่เขาใส่มาล่า ทุกคนเคยกินมาล่าจะรู้นะคะว่าใส่อะไรไปบ้างนะ คะ <laughs> บอกไม่ถูกแล้วนะ อันนี้นะ นี่คือเส้นมะล่านะคะ ต่อมานะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นพริกมาล่านั่นเองนะคะ หนึ่งนะคะพริกมาล่านี่คือพริกมาล่าปลานะคะ เขาจะเรียกแบบนี้นะนี่จะเป็นพริกมาล่านะคะทาเป็นซองแบบนี้เลยนะ อันนี้พริกมาล่านี่จะเป็นปลาเนาะส่วนนี่จะเป็นเหมือน เนื้อไก่อะไร ต่างๆนะคะ แบบนี้เนาะ นะคะ นี่จะเป็นพริกมาล่านะคะจะมีหลายอย่างเลยนะคะ แต่มันหมดไปนะคะแต่มีแค่สองอย่างตอนนี้นะคะปลากับเนื้อไก่นะคะแล้ว ปลาที่ตัวเล็กๆก็มีนะคะแล้วก็ ไก่ที่เป็นตัวแบบนี้ก็มีมันจะรสชาติมันไม่เหมือนกันนะทุกคน ส่วนอันนี้คือพริกแห้งนะคะ อันจะเป็นแห้งๆแต่มันจะออก พริกมาล่าเหมือนกันนะคะแต่อันเนี้ยถ้าปิ้งย่างแบบนี้นะคะเขาก็จะทาแบบนี้นะคะเชียงตุงจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ถ้าเขาขายปิ้งย่างเขาก็จะสั่งแบบนี้สั่งแล้วก็เราเอาไปส่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งนั่นเองนะคะ อันนี้ใส่ไปใส่เหมือนน้ำมันแล้วก็ทาของปิ้งอะไรต่างๆมันจะหอมแล้วก็ไปอีกอย่างนะจะอร่อยมากเลยทุกคน ถ้ามากินปิ้งย่างเชียงตุงนี่คือได้กินแน่นอนนะ แบบนี้เขาจะทานะคะ พริกมาล่านะคะส่วนนี้ก็ถ้าเราทำมาล่าก็ต้มแบบนี้แล้วก็ใส่พริกนี้ได้เลยนะส่วนอันเนี้ยปิ้งย่างอย่างเดียวนะคะ นี่คือ เครื่องทำมาล่าเนาะ อันนี้คืออย่างหนึ่งที่ขายนะคะที่บ้านนะคะ อย่างที่สองขนมนะคะขนมก็จะตอนที่ สถานการณ์ยังดีอยู่นะคะขายหลายอย่างมากนะคะเอามาขายหลายอย่างมากนะคะ อันนี้ก็มีหลายอย่างเลยมีเยอะมากเลยนะคะที่เก็บไม่มีเลยนะแต่เนี่ยเหลือแค่นี้นะทุกคนดูสิ แค่นี้นะคะ นี่ขนมนะคะ ส่วนอันเนี้ย จะเป็น อะไรนะ ถั่วพูแห้ง ถั่วพูนะจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาจะ ใส่น้ำซุปอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ต้มแบบนี้ใส่น้ำซุปนะคะ นี่จะเป็นถั่วพูแห้งนะคะอย่างที่สองนะคะเห็ดหูหนูแห้งเนาะอันที่เอาไปส่งป้านะคะอันนี้เห็ดนะคะทุกคน นี่นะคะ เห็ด หูหนูแห้งนะคะ อันนี้จะขายเหมือน1,000 จัดนะคะ20 บาทนะคะอันเนี้ย3,000 จัดนะทุกคนอันนี้3,000 จัดนะคะเห็ดนะคะ ส่วนอันขนมนี่ก็ไม่รู้ <laughs> ว่าเท่าไหร่ อันนี้คือเหงห้าเหงห้าอะไรหมดเลยนะคะส่วนเส้นอันแบบนี้ทำขายแบบนี้ก็500 จาดนะคะต้มมาก็จะได้เยอะ จะเป็นอันแห้ง500 จาด500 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 จาดหมดเลยนะคะ500 จาดก็ประมาณ5 บาทนะคะเอ้ยไม่ใช่10 บาท <laughs> อันนี้คือ นี่ทานตะวัน นี่ นี่นะคะอันนี้ก็1เหงจาดนะคะ ประมาณ10 บาทนะคะนี่คือ ทำเองนะคะ จะเป็นถุงใหญ่ๆแบบนี้มาเลยนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดอีกทีหนึ่งเขาเรียก อะไรอ่ะเนี่ย นี่ ทางนี้ก็จะเรียกว่า เห็ดหอมอันนี้จะเขาเรียกว่าเห็ดหอมนะ มันจะออกหอมๆตอนต้มอะไรเนี่ย หอมก็ไม่ใช่มันจะออกรสชาติยังไงอะ <laughs> ไม่ชอบกินนะคะ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นหลอก เนี่ยเขาจะใส่อู้ ไข่พะโล้อะไรต่างๆนะมันจะหอมๆนะทุกคนเนี่ยเขาเรียกอะไร เราใส่ไข่พะโล้เนี่ย จะหอมๆนะคะ นี่ก็เป็นอีกอย่างนี่ก็เป็นลูก ที่ ใส่อันต้มอะไรแบบนี้ต้มไก่แบบนี้จะหอม นะที่บ้านก็จะขายแบบนี้อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ มะแขน นะฮะ เนี่ย เขาเรียกว่ามะแขน นี่ อะไรนะ พริกไทย นะ ใช่เหรอ เนี่ยแหละเฮ้ยใช่แน่นอนอะ ฮะจะเป็นผงแบบนี้ จะหอมหอมนะคะใส่แบบก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะ โอ้ มีแค่นี้นะคะ นี่ก็จะมีแค่นี้นะทุกคน เท่าที่เราเอาออกมาให้ดูนะคะ แล้วก็อย่างอื่นก็ นี่ก็จะเป็น พริกมะล่าเนี่ยแหละจะเป็นแบบนี้มาเลยนะคะ นี่คืออาชีพที่แม่ทำทุกวันนะคะ ที่บ้านก็จะเป็นแบบนี้เนาะเขาก็จะมาซื้อที่เนี่ยถ้าเขาทำมาล่าแบบนี้ก็จะมาซื้อที่นี่เขาขายมาล่าก็มาซื้อที่นี่สั่งที่นี่นะคะ แต่ในเมืองก็มาสั่งที่นี่อยู่นะแต่อันที่ไม่สั่งก็มีนะ <laughs> ที่ไม่สั่งก็มีค่ะ น้องก็เคยไปส่งแบบนี้นะคะถ้าใกล้ๆแบบนี้ก็จะน้องจะไปส่งนะคะไม่ใช่ก็ พี่ชายนะคะแล้วก็ พ่อแม่ไปส่งแบบนี้นะคะ ส่วนมากก็ถ้าเขาเอาเยอะแบบนี้ก็ได้ไปส่งเนาะ แล้วเราไปทำอะไรนะตีนไก่มาล่ากันทุกคนไปค่ะ เริ่มจากที่หนึ่งนะคะ น้ำมันใส่ลงไป นิดนึง พอประมาณ ต่อด้วยพริกมาล่าของเรานะคะนี่นะคะ นี่เลย ซองเดียวเอาอยู่นะคะทุกคน นี่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่เลย อุ้ยน้ำมันหยดหมดเลย หอมกลิ่นหอมนะ เราไม่เปิดไฟนะเดี๋ยวเราค่อยเปิดเราใส่ก่อน โอเค พอแล้วแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ค่อยใส่อีกที เราใส่ไฟพอดี มันจะไหม้
ต่อด้วยที่ตัวนี้นะ อันเนี้ย อะไรผาเขียวนะ อันนี้ใส่นิดนึง ต่อด้วยที่น้ำมันหอยนะคะ ใส่นิดนึงเพื่อให้มันหอมนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มนะ เรากลัวมันเค็มเพราะว่าในพริกมะล่ามันจะ กินได้เลยใส่แล้วกินได้เลยนะคะ โอเค นี่ น้ำเปล่านะคะใส่ลงไป เอาฝามาปิดนะคะโอเค น้ำเปล่าใส่แล้ว นี่ได้มาแล้ว นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะ น้ำมันพริกมันล้วนๆนะคะสีจะเหมือน ตีนไก่พะโล้เลย <laughs> นี่นะ สีสันนะคะจะออกประมาณนี้นะคะจบด้วยที่ซองเดียวนะทุกคนกินได้อร่อยมากนะคะแล้วถ้าเราอยากให้มันหอมก็ใส่ น้ำมันหอยอะไรต่างๆนะคะมันก็จะหอมแล้วก็ส่วน มันก็แบบไม่ต้องใส่อะไรมากแล้วอะใส่แค่ซองเดียวนะคะ นี่ก็คือ มาล่าตีนไก่มาล่านะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็เอาหญ้าออกนะทุกคน เฮ้ย เสร็จเรียบร้อย ไม่ใช่ เหลือตรงกลางมันนิดนึงนะ นี่คือแบบเราจะกองไว้ที่นี่แล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง แห้งก่อนเราค่อยเก็บ นะคะ ถ้าแห้งแบบนี้มันก็กลายเป็นดินหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย สดชื่น <laughs> โอเค นี่ ตรงนี้เราจะปลูกผักนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะปลูกผักอะไรนะคะ แล้วก็ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งอะไรต่างๆนะ ส่วนนี้เราจะปลูกผักอีกทีเนาะ นี่นะคะ นี่ในสวนของน้องนะคะ นี่ก็อาชีพ ในบ้านนะคะ ก็จะทำสวนแบบนี้นะคะ มีพริกอะไรต่างๆเยอะแยะนะ แล้วจุดไฟแบบนี้เลยทุกคน ถ้ามันแห้ง เอ้ย อันนี้ยังไม่แห้งนะ อันทางนี้แห้งแล้ว เราจะจุดไฟแบบนี้ แล้วก็จะทำ ปลูกผัก ต่างๆนะ อันนี้คือถั่วทุกคน เรามาเอาวันก่อนนะ ตอนนี้แห้งแล้วเราจะเก็บแล้ว จะเก็บแล้วก็ขุดแล้วก็ ปลูกผักต่อนะ ตอนนี้ก็เย็นนะ เย็นแล้ว
ก็ได้ทำตามคำขอพี่ FC แล้วนะคะ ที่อยากรู้กันนะคะ ถ้าอยากจะให้น้องทำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปด้วยนะคะ จะได้ ไม่อีกอย่างอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ โอเคทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกท่านนะคะ